สวัสดีครับ มื้อนี้เต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถบรรทุกมือสองนะครับเด้อได้รถเข้ามานำเสนอคุณลูกค้า เช่ารถมือสองแห่งประเทศไทยนะครับเด้อ รถคันนี้เป็น FRR 190แรง ยาว5เมตร60ครับผม จดทะเบียนปี58รถคันนี้ก็ได้มักคือกันครับหัวบางยางเตรียมเมื่อนครับรถอยู่นี่เนี่ยสภาพความเดิม มัดสุขันนะครับเด้อคุณลูกค้าเด้อสนใจก็โทรมาทักมารถคันนี้ก็ยางเต็มครับเอาไปก็บ่ต้องเห็นหยังอีกยางก็เพิ่งเปลี่ยนเจ้าของเพิ่นเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆทั้ง6เส้นครับผม เป็น ISUZU FRR 190แรงคัสซี่ใสบ้องครับคัสซี่บ่มีหม่องใดแป้วหม่องใดแม่งครับรับประกันครับรับประกันความเดิมของคัสซี่ครับผมเดิมมาจากโรงงานกับจังใดจังสั่นล่ะครับผม รถคันนี้เป็นตรงเหล็กขางเหล็ก ตรงเหล็กขางเหล็กนะครับเด้อตรงเหล็กขางเหล็กพื้นเหล็กเป็นเหล็กบัดทุกอย่างแล้วครับผม เอาท่านเอาไปก็บ่ต้องเฮ็ดหยังอีกครับมันสิทนก็ไม่นะครับเด้อกระบะเหล็กนี่ครับผม สนใจก็โทรมาทักมาได้ครับรถคันนี้เป็น ISUZU FRR 190แรงยาว5เมตร60นะครับเด้อ สนใจก็โทรมาพิกัด บ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อเป็นรถมือสองโชคสุรพงษ์ทางเฮาคุยง่ายครับ มีไฟแนนซ์บริการลูกค้าพร้อมครับ คุยง่ายขายง่ายครับรถกะงามครับรถอยู่นี่รับประกันครับผมเฮาบ่ได้ไปท้าแข่งกับเต็นท์รถเต็นท์อื่นนะครับแต่ว่าเฮา มั่นใจเต็นท์รถของเฮาว่าความเดิมอยู่นี่ครับผมรับประกันความเดิมครับผม สนใจก็โทรมาทักมาได้ครับผม ส่วน แผ่นข้างนี่คือเฮ็ดสีใหม่นะครับเด้อเพราะว่าเดิมนี่มันเป็นรถตู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปจดเป็นบรรทุกมีข้างเสริมแล้วครับผม ไม่ต้องไปเสียยังอีกครับผม สนใจก็โทรมาทักมาครับเอาซุ่มคัสซี่ให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนะครับผม คัสซี่รับประกันความเดิมครับบ่มีแป้วบ่มีแม่งครับผม ยางนี่เต็มร้อยทั้ง6เส้นครับ รับประกันความเดิมความงามครับผมหัวนี่รับประกันการส้นให้หมดสุขันครับรถอยู่นี่บ่มีการ ส้นมารถขันรถส้นมาทางเฮาบ่ซื้อเข้ามานะครับเด้อสนใจก็โทรมาทักมาได้ เป็นรถโชคสุรพงษ์ยินดีให้บริการคุณลูกค้า ครับผมส่วนราคานั้นปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้อยู่ 97.5นะครับเด้อ 975,000นะครับเด้อสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับผมเป็นรถโชคสุรพงษ์ พิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น หัวนี่บาง บ่เคยส้นบ่เคยเสียสีครับผม เอาบัดนี้ก็สิได้กราบลามิตรหมอแคนแฟนเต็นท์รถมือสองนะครับเด้อสวัสดีครับ